ไม่กี่วันมานี้นะคะเงินอุดหนุนเลื่อนค่ะ inbox ของเพื่อนๆสสที่ฉันทุกคนนะคะแทบแตกนะคะประชาชนทักมาจำนวนมากนะคะ600 บาทน้อยไม่พอเลื่อนด้วยนะคะ หลายๆคนค่ะ ก็วางแผนเอาไว้ว่าเงินออกมาจะไปซื้อแพมเพิร์สจะไปซื้อนั่นซื้อนี่ ช้าไปแค่วันเดียวเนี่ยส่งผลกระทบมหาศาลนะคะท่านฝากท่านวราวุธด้วยนะคะ ทั้งในช่วงก่อนเลือกตั้งนะคะคณะทำงานขับเคลื่อนนโยบายสวัสดิการเด็กเล็กและเด็กเล็กถ้วนหน้านะคะได้มีการผลักดันเรื่องนี้มีการเรียกร้องให้มีการเพิ่มงบเงินอุดหนุน 3,000 บาทต่อเดือนให้ครอบคลุมค่าใช้จ่ายขั้นต่ำค่ะ ภาษาอังกฤษเรียกว่าชุกุมนะคะ ภาษาเกาหลีไม่ใช่อังกฤษนะคะ ขั้นต่ำในการ มาตรฐานรายได้ขั้นต่ำของศูนย์เด็กอ่อนแล้วก็เริ่มมีการจัดเวทีนะคะของ คณะทำงานนะคะเข้าพบทุกพรรคนะคะช่วงนั้นทุกพรรคตบเท้ากันทุกหมดเลยนะคะตบเท้าบอกว่าเราจะสนับสนุนนะคะเรื่องเงินอุดหนุนเด็กเล็กพรรคพลังประชารัฐบอกว่าจะมีเงินเลี้ยงดูเด็ก 3,000 บาทต่อเดือนพรรคประชาชาติบอกว่าจะเพิ่มเงินอุดหนุนเด็กเล็กเป็น 4,500 บาทต่อเดือนค่ะแม้แต่พรรคแกนนำรัฐบาลนะคะ คุณหน้าไทยทิวไผ่งามกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยก็เคยบอกว่า พรรคเพื่อไทยพร้อมสนับสนุนนโยบายอุดหนุนเด็กเล็กทั่วหน้าในอัตรา 3,000 บาทต่อเดือน มีความเป็นไปได้แต่ต้องไม่กระทบนโยบายรัฐบาลค่ะ แต่เมื่อมาดูแถลงนโยบายในวันนี้นะคะเรื่องเหล่านี้กลับว่างเปล่าไม่มีค่ะ พยายามพลิก อ่านพลิกแล้วพลิกอีกก็ไม่เจอค่ะ การเพิ่มเงินอุดหนุน 3,000 บาทดิฉันพอเข้าใจนะคะว่าอาจจะทำต้องใช้เวลาค่ะแต่อย่างน้อยที่สุดค่ะเปลี่ยนเงินอุดหนุนเด็กเล็กจากการพิสูจน์ความยากจนให้เป็นสวัสดิการทั่วหน้าให้เด็กอีกประมาณ4 ล้านคนไม่ตกหล่นสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ยากเกินไปหรอกค่ะ หรือท่านจะบอกว่าสิ่งที่ท่านประกาศเอาไว้เปล่าๆก่อนหาเสียงรับปากกับภาคประชาชนเอาไว้รับปากคนนั้นคนนี้ไว้เป็นแค่เทคนิคในการหาเสียงอีกแล้วค่ะท่าน การมีกระบวนการคัดเลือกการตั้งเกณฑ์กติกาว่าต้องเป็นคนยากจนมีรายได้ไม่เกินกำหนดตั้งเงื่อนไขจุกจิกเยอะแยะมากมายเนี่ยทำให้เด็กตกหล่นอยู่แล้วอัตโนมัตินะคะ คนจนก็มีหัวใจนะคะท่าน คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ เกิดมารัฐก็เอาแต่ตีตาไปแล้วว่าเด็กคนนี้มาจากครอบครัวที่ยากจนค่ะสวัสดิการที่ต้องพิสูจน์ความยากจนทุกรูปแบบเนี่ยจะทำให้คนไทยมีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกับคนอื่นได้อย่างไรคะ ตอนนี้ท่านกำลังเล็งเห็นสิ่งใดสำคัญเป็นอันดับแรกกันแน่คะ